คหปติวรรค ปฐมปัญจเวรภยสูตร เรื่องคุณสมบัติของโสดาบัน วันหนึ่ง อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ที่วัดเชตวัน พระพุทธองค์ตรัสกับท่านว่า เมื่อใด ภัยเวรห้าประการของอริยสาวกสงบลง เมื่อนั้น อริยสาวก ย่อมเป็นผู้ประกอบด้วยองค์แห่งโสตาปัตติ หรือโสตาปัตติยังคะสี่อย่าง และเมื่ออริยสาวกนั้นเห็นแจ้งแทงตลอดซึ่งญายธรรมด้วยปัญญา ก็พึงหวังบอกกับตนเองได้ว่า สำหรับเราไม่มีแล้วนรก กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ปิติวิสัย อบายทุคติวินิบาต เราเป็นโสดาบัน ไม่มีตกต่ำอีกต่อไป แน่นอนว่าจะได้ตรัสรู้ในวันข้างหน้า เรื่องภัยเวรห้าที่สงบแล้วของโสดาบัน ภัยเวรทั้งห้าที่สงบแล้วของโสดาบัน พระพุทธองค์ทรงแจกแจงดังนี้ 1. ผู้ฆ่าสัตว์ ย่อมประสบภัยเวรในชาตินี้บ้างในชาติหน้าบ้าง เสวยทุกข์ทางใจคือโทมนัสบ้างเพราะปาณาติบาตเป็นเหตุ สำหรับอริยสาวกซึ่งเว้นเด็ดขาดจากปาณาติบาตแล้ว ภัยเวรในเรื่องนี้ย่อมสงบลง 2. ผู้ลักทรัพย์ ย่อมประสบภัยเวรในชาตินี้บ้างในชาติหน้าบ้าง เสวยทุกข์ทางใจคือโทมนัสบ้าง เพราะอทินนาทานเป็นเหตุ สำหรับอริยสาวกซึ่งเว้นเด็ดขาดจากอทินนาทานแล้วภัยเวรในเรื่องนี้ย่อมสงบลง 3. ผู้ประพฤติผิดในกาม ย่อมประสบภัยเวรในชาตินี้บ้างในชาติหน้าบ้าง เสวยทุกข์ทางใจคือโทมนัสบ้าง เพราะกาเมสุมิจฉาจาระเป็นเหตุ สำหรับอริยสาวกซึ่งเว้นเด็ดขาดจากกาเมสุมิจฉาจาระแล้วภัยเวรในเรื่องนี้ย่อมสงบลง 4. ผู้พูดเท็จ ย่อมประสบภัยเวรในชาตินี้บ้างในชาติหน้าบ้าง เสวยทุกข์ทางใจคือโทมนัสบ้าง เพราะมุสาวาทะเป็นเหตุ สำหรับอริยสาวกซึ่งเว้นเด็ดขาดจากมุสาวาทะแล้วภัยเวรในเรื่องนี้ย่อมสงบลง 5. ผู้ตั้งอยู่ในความประมาทเพราะดื่มเสพสุราเมรัยและสิ่งมึนเมา ย่อมประสบภัยเวรในชาตินี้บ้างในชาติหน้าบ้าง เสวยทุกข์ทางใจ คือโทมนัสบ้าง เพราะการเสพสุราเมรัยและสิ่งมึนเมาเป็นเหตุ สำหรับอริยสาวกซึ่งเว้นเด็ดขาดจากการเสพสุราเมรัยและสิ่งมึนเมาแล้ว ภัยเวรในเรื่องนี้ ย่อมสงบลง คำว่าภัยเวรแปลจากคำว่าพยานิเวรานิหมายถึงเจตนาเป็นเหตุก่อภัยและเวร ศีลข้อห้าคือสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีนั้น แปลกันทั่วไปว่า งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย มีผู้เห็นว่ามัชฌะน่าจะแปลว่าสิ่งมึนเมาได้ จะได้ครอบคลุมสิ่งเสพติดมึนเมาได้ทุกอย่าง เรื่อง องค์แห่งโสตาปัตติสี่อย่างของโสดาบัน องค์แห่งโสตาปัตติหรือโสตาปัตติยังคะสี่อย่าง พระพุทธองค์ทรงแจกแจงไว้ดังนี้ 1 2 3 มีความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหว ในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมและในพระอริยสงฆ์ 4. ประกอบด้วยศีลที่พระอริยะพึงใจ ซึ่งไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทย อันวิญญูชนสรรเสริญอันตัณหาและทิฏฐิครอบงำไม่ได้ เป็นไปเพื่อสมาธิ ศีลที่พระอริยะพึงใจหมายถึงศีลห้า อริยบุคคลไปเกิดในภพไหนๆก็ไม่ละเมิดศีลห้า ศีลห้าจึงได้ชื่อว่าอริยกันตศีลคือศีลอันพึงปรารถนาของอริยบุคคล มีธรรมอีกสี่อย่างที่เรียกว่าโสตาปัตติยังคะ เหมือนกันแต่เป็นองค์ธรรมของผู้ที่จะได้บรรลุโสดาปัตติมรรค คือ 1. สัปปุริสสังเสวะคบสัตบุรุษ 2. สัทธรรมสวนะฟังธรรมของสัตบุรุษ 3. โยนิโสมนสิการพิจารณาโดยแยบคาย 4. ธรรมานุธรรมปฏิบัติคือปฏิบัติธรรมเหมาะสมแก่ธรรม เรื่องโสดาบันเห็นแจ้งในปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาท เรียกว่าญายธรรมหรืออริยมรรคมีองค์แปดก็เรียกว่าญายธรรม พระพุทธองค์ตรัสว่า ญายธรรมอันประเสริฐคือปฏิจจสมุปบาทที่อริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้เห็นด้วยดีแล้ว รู้แจ้งด้วยปัญญาแล้วพิจารณาโดยแยบคาย เป็นอย่างดีว่า เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ กล่าวคือเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกโทมนัสอุปายาสะ กองทุกข์ทั้งปวงเกิดขึ้นด้วยอาการอย่างนี้เพราะอวิชชาดับคลายสิ้นเชิงสังขารจึงดับ เพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับ เพราะชาติดับชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกโทมนัสอุปายาสะจึงดับ กองทุกข์ทั้งปวงดับด้วยอาการอย่างนี้ จบ ปัทมปัญจเวรภยสูตร